สวัสดีครับ ผมอาจารย์บุญชนะล้อมสิริอุดม
ค่ะดิฉันนางสาวณัฐนันท์ไวยสุวรรณค่ะ
วันนี้ผมและอาจารย์ณัฐนันท์จะมาพูดในเรื่องเกณฑ์การจบหลักสูตรของนักศึกษากศนนะครับ เรามาเป็นนักศึกษากศนกันแล้วเนี่ย เรามาเรียนก็เพื่อหวังจะจบใช่ไหมครับ
ค่ะ
และเราก็จะมาดูกันว่าวันนี้นักศึกษากศนจะเรียนจบหลักสูตรต้องผ่านอะไรบ้าง อาจารย์ณัฐนันท์ครับ คิดว่าเรียนกศนจบง่ายไหมครับ
เอ่อถ้าเป็นทั่วไปสำหรับตัวนักศึกษานะคะนักศึกษาคิดว่าการเข้ามาเรียนกศนเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายแต่เมื่อไหร่ที่คุณเข้ามาแล้วคิดว่าจบยากค่ะ
แล้ววันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ว่าเรียนกศนมันจบง่ายจริงไหม
ค่ะ
มันเหมือนที่คนทั่วไปเข้าใจไหมครับว่าเรียนกศนเรียนแป๊บๆก็จบ
อ่าใช่ค่ะคือคนทั่วไปอาจจะคิดว่าเอ๊ะเข้ามาเรียนกศนอะไรก็ได้ฉันเรียนยังไงก็ได้ก็จบแต่เรามีเกณฑ์ในการจบของเราค่ะซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายต่อไปนะคะ
วันนี้เราก็จะมาดูกันว่าเกณฑ์การจบหลักสูตรของเรามีอะไรบ้างนะครับแต่เราลองมาพูดคุยเกี่ยวกับกศนของเรากันสักนิดนึงก่อนนะครับเมื่อสักครู่ท่านผอ.ได้แนะนำกศนเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กศนย่อมาจากอะไรครับ
การศึกษานอกระบบ
และการศึกษาตามอัธยาศัย
การศึกษาตามอัธยาศัยค่ะ
นะครับ ซึ่งเรามีระดับการศึกษาพื้นฐานที่เปิดสอนอยู่เนี่ยอยู่สามระดับประกอบด้วย ระดับประถมศึกษามัธยม
มัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ
ซึ่งในแต่ละระดับนั้นก็จะมีเวลาเรียนอยู่ที่สองปี
ค่ะ
นะครับสองปีหรือสี่ภาคเรียน ในกรณีที่นักศึกษาสามารถเทียบโอนได้เนี่ยก็จะจบได้เร็วกว่านั้นนะครับ ก่อนอื่น จากสไลด์นะครับ นักศึกษาเคยดูรูปนี้ไหมครับภาพนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์ภาพหนึ่งนะครับ เป็นภาพที่ชาวเวียดนามใต้อพยพหนีกองทัพคอมมิวนิสต์นะครับ ครูเอารูปนี้มาให้ดูเพื่อที่จะเปรียบเทียบว่ากศนเป็นฮอขบวนสุดท้าย เป็นฮอลำสุดท้าย เป็นรถไฟขบวนสุดท้ายครับ ให้นักศึกษาลองคิดดูนะครับว่า ณ ตอนนี้ถ้านักศึกษาเรียนมัธยมศึกษาตอนต้น อายุ ยี่สิบ ปี ถ้าไม่มีกศนนักศึกษาจะได้วุฒิม.ปลายจากที่ไหน ไม่มีโอกาสเลยครับ ถ้าไม่มีกศน อยากให้นักศึกษาคิดไว้นะครับว่ากศนคือรถไฟขบวนสุดท้าย ถ้านักศึกษาพลาดพลาดรถไฟขบวนนี้ โอกาสในการจบมัธยมศึกษาตอนปลาย มัธยมศึกษาตอนต้นจะไม่มีอีกแล้ว เมื่อนักศึกษามาสมัครเรียนแล้ว ก็อยากให้ตั้งใจเรียนนะครับ คำถามต่อมาครับ นักศึกษาเคยถามตัวเองไหมครับว่าเพราะอะไรเราถึงมาเรียนกศนครูนาเคยถามนักศึกษาไหมครับว่าเพราะอะไรนักศึกษาถึงมาเรียนกศน
ก็เคยถามเนาะแล้วก็ได้หลายคำตอบบางคนเขาบอกว่าเอาไปใช้เพื่อต่อยอดในการสมัครงาน
ใช่ครับ
ค่ะส่วนมากนะคะ
อ่าแต่บางคนนะครับที่ครูเคยถามเนี่ยเพราะว่ามีปัญหาครอบครัวตอนอยู่ในช่วงวัยเรียนไม่มีโอกาสได้เรียนวันนี้เลยกลับมาเรียนกศนแต่ก็มีบางคำตอบนะครับตอนวัยรุ่นติดเกมครับไม่ตั้งใจเรียน
ค่ะ
นะครับและก็จะมีอีกหลายคำตอบมากนะครับเช่นติดยาครับ
ค่ะ
อันนี้เราก็ต้องยอมรับนะครับแต่ชีวิตน่ะมันเปลี่ยนกันได้นะครับในอดีตเราอาจจะทำในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรแต่ปัจจุบันเราเปลี่ยนกันได้ครับบางคนเคยทำแบบนี้เนาะอาจารย์นาเคยไหมครับ
เอ่อสารภาพนะคะมีบ้างค่ะ
ครับ มีบ้างเนาะ
<laughs> มีบ้างนะคะ
ครับหรือแม้กระทั่งบางคนเคยไปใช้ชีวิตในเรือนจำนะครับก็เลยพลาดโอกาสทางการศึกษาจากที่คุยเบื้องต้นนะครับเรียนกศนจบง่ายจริงไหมวันนี้ครูมีกราฟมาให้ดูครับว่าเรียนกศนจบง่ายจริงไหมแผนผังครับตัวกราฟสีม่วงๆนะครับก็จะเป็นยอดนักศึกษาที่มาสมัครเรียนส่วนตัวสีส้มเป็นยอดผู้จบครับยอดผู้จบกับยอดผู้มาสมัครเรียนต่างกันเยอะเลยเนาะ
อ่า ใช่ค่ะ ม่วง ค่ะ
นะครับก็หมายความว่ามีคนมาสมัครเรียนสิบคนจะมีคนจบจริงประมาณ สามถึงสี่ คนเท่านั้นทำไมนักศึกษากศนถึงไม่จบเรียนไม่จบตามที่มาสมัครนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันครับว่าเกณฑ์การจบหลักสูตรของกศนเป็นอย่างไรนะครับทำอย่างไรจึงจะเรียนจบนะครับจบกศนมีห้าข้อครับข้อที่หนึ่งเรียนให้ครบสอบให้ผ่านนะครับหมายความว่าเราเรียนมาเรียนทุกสัปดาห์และสอบปลายภาคให้ผ่านนะครับโดยที่ในระดับประถมศึกษาจะต้องได้หน่วยกิตทั้งหมดสี่สิบแปดหน่วยกิตมัธยมศึกษาตอนต้นห้าสิบหกหน่วยกิตและมัธยมศึกษาตอนปลาย
ห้าสิบหก เจ็ดสิบหกหน่วยกิต
นะครับนักศึกษาก็อาจจะสงสัยว่าอาจารย์คะแล้วหนูจะรู้ได้ยังไงคะว่าหนูเรียนครบไหม นักศึกษา ตอนมาสมัครเรียนอาจารย์จะลงทะเบียนเรียนให้ เพื่อให้ครบตามโครงสร้างหลักสูตรนะครับ เมื่ออาจารย์ครูลงทะเบียนให้แล้วจะมีใบลงทะเบียนให้ ให้นักศึกษาตรวจสอบข้อมูลการลงทะเบียนของตนเอง ว่าในภาคเรียนนี้ เรียนไปแล้วกี่หน่วยกิตนะครับ และเมื่อถึงตอนสอบปลายภาคเราสอบผ่านทุกวิชาไหม มีวิชาไหนบ้างไหมที่สอบตก นะครับ ให้นักศึกษาจดข้อมูล เก็บใบลงทะเบียนไว้เป็นหลักฐานนะครับ และเมื่อถึงภาคเรียนสุดท้าย ให้ลองนำมาบวกดูซิว่ามันครบตามหน่วยกิต ตามโครงสร้างหลักสูตรหรือเปล่านะครับ ข้อต่อมานะครับ อ่ะ เราจะสอบปลายภาคกันในวันที่ สองถึงสาม ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนสถานที่เราจะแจ้งให้ทราบในตามช่องทางต่างๆของเรานะครับ ข้อที่สองครับ การสอบ เอ็น เน็ต ครับ นักศึกษาจะจบได้ต้องเข้าสอบ เอ็น เน็ต การสอบ เอ็น เน็ต คืออะไรครับอาจารย์
การวัดประเมินคุณภาพการศึกษาระดับชาตินะคะ ซึ่งนักศึกษาที่เรียนเทอมสุดท้ายจะต้องเข้าสอบตัวนี้ค่ะ
ในภาคเรียนนี้นะครับ เราจะ เราคาดว่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นการแพร่ระบาดของสถานการณ์โควิดนะครับ คาดว่าจะสอบ เอ็น เน็ต ครั้งที่หนึ่งทับสองห้าหกสี่เนี่ย ในช่วงเดือนกันยายน
อ๋อ
นะครับ ในช่วงเดือนกันยายนยังไม่กำหนดนะครับว่าเป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่ ในการสอบ เอ็น เน็ต เนี่ย ผู้ที่จะมีสิทธิ์เข้าสอบคือนักศึกษาที่จะจบการศึกษาในภาคเรียนนั้นๆนะครับ
ค่ะ
หนึ่งคนสอบได้กี่ครั้งครับ
หนึ่งครั้งค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่ากรณีถ้าเด็กที่จะจบเทอมนั้นแล้วไม่ได้สอบ เอ็น เน็ต ล่ะคะอาจารย์บุญชนะ
ถ้าไม่ได้สอบ เอ็น เน็ต นะครับ ในภาคเรียนนั้นๆเนี่ย ก็จะต้อง มีคำถามนะครับว่าขาดสอบเพราะอะไร
ค่ะ
ถ้าไม่มีเหตุผลที่สมควรนักศึกษาจะต้องลงทะเบียนเรียนต่ออีกหนึ่งเทอม นะครับ และไปสอบในภาคเรียนถัดไป หมายความว่าถ้าคุณไม่เข้าสอบ เอ็น เน็ต มีสิทธิ์สอบแล้วไม่เข้าสอบ คุณจะอยู่ต้องเรียนเพิ่มอีกอย่างน้อยหนึ่งเทอมนะครับ ก็อยากให้นักศึกษาเข้าสอบกันทุกคนนะครับ ข้อที่สามนะครับ กิจกรรมกปชครบสองร้อยหน่วยกิจกรรม กปชคืออะไรครับอาจารย์
กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตที่นักศึกษาต้องเข้าร่วมนะคะ เราจะนับเป็นชั่วโมงนะคะ เอ่อ ในสองปีที่นักศึกษาจะจบนักศึกษาต้องเก็บให้ได้อย่างน้อย สองร้อย ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ
ครับผม ถ้าน้อยกว่าสองร้อยชั่วโมงก็จะไม่จบนะครับ ก็ต้องทำให้ครบสองร้อยหน่วยกิจกรรมให้ได้นะครับ กิจกรรมกปชของกศนเนี่ยมีหลากหลายนะครับ มีตัวมีกิจกรรมอะไรบ้างครับอาจารย์
อ่า ส่วนใหญ่นะคะ แต่ละศูนย์ที่เขาจะทำนะคะ ก็คือกิจกรรมพัฒนาศูนย์ กิจกรรมรักการอ่านเป็นต้น แต่มันจะมีกิจกรรมหลักๆที่ท่านผอ.ได้เกริ่นไปแล้วเนาะ ในช่วงต้นนะคะ เอ่อ เป็นกิจกรรมที่ของกศน.เขตหนองแขมจัดขึ้น เป็นไปเช้าเย็นกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากนะคะ อันนี้ก็จะได้ไปแล้ว ซึ่งนักศึกษาจะได้ทั้งเช็คเวลาเรียน แล้วก็ได้ทั้งชั่วโมงกปชค่ะ
และมีข่าวดีมาแจ้งนะครับ ภาคเรียนนี้เรามีกิจกรรมกปชแบบพิเศษสุดให้สำหรับนักศึกษาด้วยนะครับ กิจกรรมนั้นก็คือกิจกรรมฉีดวัคซีนป้องกันโควิดครับ
อ่าใช่ค่ะ คืออันนี้เป็นนโยบายของท่านผู้อำนวยการของเรานะคะ ท่านมีนโยบายว่าถ้านักศึกษาเข้าฉีดวัคซีน แล้วทำเอ่อรายงาน
ใช่ครับ
ห้าหน้านะคะ แล้วมีหลักฐานในการเข้ารับฉีดวัคซีน นักศึกษาจะได้รับกปชไป สามสิบ ชั่วโมง
สามสิบครับผม
นะคะ
ก็เป็นกิจกรรมกปชที่เรามีให้ในเทอมนี้นะครับ เป็นกิจกรรมแรกนะครับ และก็จะมีกิจกรรมอื่นๆอีก เป็นกิจกรรมที่ทำไม่ยากนะครับ ลงทะเบียนฉีดวัคซีนกันนะครับ สามารถลงทะเบียนได้ในแอปกระเป๋าตังค์นะครับ แล้วก็ไปกดลงทะเบียนนะครับ เกณฑ์การจบตัวต่อมานะครับ ผ่านการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของสถานศึกษา ประเมินคุณธรรมประเมินยังไงครับอาจารย์
อันนี้จะเป็นเอ่ออาจารย์ผู้สอนเอ่อของแต่ละกลุ่มนะคะ เขาจะประเมินคุณธรรมของนักศึกษาเองในช่วงที่เอ่อจะครบปลายภาคนะคะ ก่อนสอบปลายภาค อาจารย์เขาจะทำการให้คะแนนประเมินคุณธรรมของนักศึกษารายบุคคลนะคะ ว่ามีคุณธรรมจริยธรรมมากน้อยแค่ไหนค่ะ
ครับผม เกณฑ์การประเมินก็คือต้องได้ระดับพอใช้ขึ้นไปนะครับ ถ้านักศึกษาได้การรับการประเมินคุณธรรมว่าควรปรับปรุง นักศึกษาจะไม่สามารถจบการศึกษาได้นะครับ ข้อที่ห้านะครับ ผ่านการประเมินการอ่านเขียนนะครับ ข้อนี้มีขึ้นมาเพื่อวัดระดับคุณภาพของนักศึกษาว่านักศึกษาสามารถอ่านได้คล่องเขียนได้ดีไหมนะครับ รูปแบบการประเมินของเราเป็นยังไงครับ
อ่าการประเมินอ่านเขียนนะคะ จะมีทุกปีและแต่ละปีเราจะวัดนักศึกษาใหม่ของเทอมเทอมนั้นนะคะ อย่างกลุ่มครูอ่ามีนักศึกษาใหม่สิบคน นักศึกษาใหม่สิบคนนั้นต้องผ่านการประเมินอ่านเขียน ซึ่งจะมีแบบฟอร์มมาจากสำนักงานกศนกทมมาอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ ตัวนี้จะเป็นตัววัดระดับนะครับ ว่านักศึกษาของเราเขียนได้ดีไหมนะครับ
อ่านคล่อง
ซึ่งครูอยากจะให้นักศึกษาเขียนหนังสือเยอะๆนะครับ เพราะว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยเรามักจะพิมพ์เอามากกว่า
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ พิมพ์เอาใช้คอมมากกว่า ไม่ค่อยได้เขียน พอเขียนปุ๊บ
ภาษาเพี้ยน
สะกดไม่ถูกเนาะ ครูอ่านหลายๆคนเนี่ย ครูก็รู้สึกว่าเอ เพราะขุนรามอาจจะเคืองเอาได้นะครับ นะครับ อ่านะครับมีห้าข้อทวนกันนิดนึงนะครับว่าถ้าทำครบทั้งห้าข้อนี้นักศึกษาจะสามารถจบได้แน่นอน หนึ่ง คือเรียนครบตามโครงสร้างหลักสูตร สอง ผ่านการประเมินคุณภาพการศึกษาระดับชาติหรือการสอบ เอ็น เน็ต สาม ผ่านการประเมินผ่านมีกิจกรรมกปชครบสองร้อยหน่วยกิจกรรม ข้อที่สี่นะครับ
ส
ผ่านการประเมินคุณธรรมจริยธรรมและข้อที่ห้า ผ่านการ ประเมินการคุณภาพการอ่านเขียนนะครับ ห้าข้อง่ายๆนักศึกษาผ่านห้าข้อนี้นักศึกษาสามารถจบการศึกษาจากกศน.ได้ครับ อ่ะข้อพึงระวังครับอันนี้ครูฝากไว้เลยนะครับข้อพึงระวังพึงระวังมากๆวิชาที่นักศึกษาลงทะเบียนเรียนแล้วสอบผ่านแล้วจะมีอายุแค่ห้าปีการศึกษา นะครับ ถ้า นักศึกษาไม่จบการศึกษาภายในห้าปี นักศึกษาจะต้องเรียนวิชานั้นใหม่ นะครับอันนี้อยากให้นักศึกษา พึงระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับทางที่ดีจบภายในสองปีดีที่สุดนะครับจบภายในสองปีดีที่สุด อ่านะครับช่องทางการติดต่อกับกศน.เขตหนองแขมนะครับก็ Facebook กศน.เขตหนองแขม นะครับ ไลน์ นะครับ เว็บไซต์นักศึกษาสามารถค้นหาเว็บไซต์ได้โดยพิมพ์คำว่ากศน.เขตหนองแขม ใน Google ได้เลยนะครับขึ้นอันแรกสุดเลยครับ ขึ้นอันแรกสุดเลย นะครับ มีภาพอยากให้ดูนะครับมีภาพอยากให้ดู เป็น มีคนอยากเรียนนะครับแต่เขาอาจจะไม่มีโอกาสได้เรียนเหมือนเรา เมื่อเรามีโอกาสเรียน อยากให้ทำให้เต็มที่นะครับอยากให้ทำให้เต็มที่ คนที่จบการศึกษาจากกศน.ครับ มีหลายคนมากที่เป็นคนดังที่คุณรู้จัก จินตลาภูลาภครับ โอปอครับ แอนทองประสมครับ หม่ำจกมกครับ แม้กระทั่งดอกเตอร์ นาวินเยาวพลกุลหรือนาวินต้าครับคนนี้จบกศน.ครับ สุดท้ายนะครับ ครูมีคำสั้นๆ ฝากบอกนักศึกษาทุกคนนะครับ อย่าทำลายความฝันของพ่อแม่ด้วยคำว่าขี้เกียจครับ เรามาเรียนกศน.สัปดาห์ละ หนึ่งวัน แค่สัปดาห์ละหนึ่งวันครับมาเรียนเถอะครับ การบ้าน ครูสั่งสัปดาห์ละครั้งเนอะไม่ได้สั่งสัปดาห์ละหลายครั้งเลยทำเถอะครับ
ค่ะ
นะครับก็ เก็บคำนี้ไปคิดนะครับ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่อยู่กับเราไม่นานนะครับ เอาปริญญาไปฝากคุณพ่อคุณแม่ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีวันนี้เรามาปฐมนิเทศนะครับ เราก็อยากจะแบบดูว่านักศึกษาเราเข้าร่วมกิจกรรมไหมนะครับ เราจะมีการลงเวลาการเข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ แล้วก็นักศึกษาเข้า คิว อาร์ Code ที่เราจะนำเสนอต่อไปนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ก็หวังว่านักศึกษาจะจบการศึกษาตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับ
ค่ะใช่
แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะครับ จะมีอาจารย์มาบรรยายพูดคุยในเรื่องกฎระเบียบ
ค่ะ
ในการเข้ารับการศึกษานะครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ